อุ้มหลานคนแรกกงกงหลง ขึ้นแท่นว่าที่คุณตาแล้วเรียบร้อยสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มใหญ่ฝันดีหลังจากที่จินนี่จุฑาภักดิ์ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน ได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกน้องเจล่าเมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาท่ามกลางความปิติยินดีของครอบครัวจันยาธนากร ตั้งแต่วันแรกที่น้องเจล่าลืมตาดูโลกกงกงใหญ่ฝันดีเห่อหลานหนักมากทยอยโพสต์รูปอวดรวดรัว อุ้มไม่ยอมวางมือเลยทีเดียวแม้แต่ลูกสาวจินนี่ยังเข้ามาแซวว่าลงรัวมากกงกงเห่อมากเจล่ารอหมามีก่อนนะลูกเดี๋ยวโชว์บ้างงอรอกองงอ ถือเป็นข่าวดีมากๆของครอบครัวจันยาธนากรใหญ่ฝันดีจันยาธนากรกลายเป็นคุณตาป้ายแดงเต็มตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในสองกันยายนลูกสาวคนโตจินนี่จุฑาภักดิ์คลอดลูกสาวคนแรกสร้างความดีใจและปลื้มใจให้กับคุณตาฝันดีเป็นอย่างมาก ซึ่งคุณตาป้ายแดงได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าเจอกันแล้วหลานกงกงมาม่าอาแปนเสียงแจ๋ววอมากมากมากเจเลเจเลน้ำหนักสบายสบาย สามพันสามร้อยสามสิบห้า กรัมเสียงดังฟังชัดมาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดซิเบลตื่นเต้นเต้นตัว หลายอคอนอต่างงอเข้ามาแสดังงอความอยินอดีกนออายางอและนอหลามอเลยอทีเดนิยอวพอรอมอมอกบอบอกว่าคุณตาฝันดียังเฟี้ยวมากๆเพราจากอพาพอที่คุณตาได้และงอไว้มีคุณยายอสาทนอวรารณที่ยัดงอสอวยอพอริงอมากอกริยอกอว่าเป็นนอคุณตาคุณยายอที่แปลและวยอรุ่นอสุดะ ฮ่าฮ่า ทั้งวันนี้นออังจินอนี่ได้เข้าพิธีวิวากบอเจ้า บาวนภัทรกิติยานทรพอขออาแสดังอความอยินอดีดอวยอนะจ๊ะ พะ